โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเราอยู่ในเกม Bulu Monster อีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ monster ของผมก็ เวลยี่สิบกันหมดทุกตัวแล้วนะครับผมอัพเป็นร่างสองกันหลายตัวแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะ มาสอนจับเจ้าเทพตัวที่สองนะครับผมโอ้ย ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้มันเป็นร่างสองแล้วนะของผมเนี่ยมังกรดินนั่นเอง ตัวตัวนี้เป็นร่างสองแล้วนะครับผมซึ่งผมจะมาสอนจับ เทพตัวที่สองนะครับผมอยู่นี่ครับเกาะที่สามนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย จะดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมพอเราเข้ามาปุ๊บเราก็เดินเดินเดิน อ่าเราเจอตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราต้องสู้มันก่อน ซึ่งตัวนี้อ่อนมากอารมณ์ ตัวไหนดีตัวนี้ละกัน โอ้นี่ครับ skill นี่มันเป็น skill สถานะเหรอ คือผมก็จำไม่ได้นะ ฆ่ามัน เปี้ยงเรียบร้อย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เสร็จแล้วนะครับผมมันจะมีสามแยกใช่ไหมเราเดินขึ้นข้างบนครับนี่ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนปุ๊บเดินมาตรงนี้อ่าเราเจอมันอีกตัวหนึ่ง เราก็ต้องสู้ก่อน ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเลย ทีเดียวน่าจะตายอยู่นะเปี้ยงเข้าไปเรียบร้อย มนุษย์โคลน แตกเรียบร้อย จากนั้นนะครับผมเราก็เดินขึ้นไปอีกจึ๊บจึ๊บจึ๊บเดินขึ้นไปปึ๊บอ้าวเจอตัวตีอีกแล้ว เราก็ต้องสู้ก่อนนะครับผม ทีเดียวแตกครับลาก่อนเจ้าตาเดียวเรียบร้อย จืดจืด จากนั้นนะครับผมให้เรามาทางขวานะครับผมหรือจืดอ่าแล้วเราก็เดินลงไปนี่ครับเดินลงมา ลงมาไกลมากแล้วเราก็เดินชึบตอนนี้เราก็จะเจอดักซุ่มตีอีกตัวหนึ่ง ซื้อ เจ้าโคลนกระจอกแกสู้ร่างสองไม่ได้หรอกเรียบร้อยแตก เรียบร้อยห้าห้าห้า จากนั้นนะผมเดินมาอีกช็อคหนึ่งปึ๊บอย่าเพิ่งเดินไปนะครับผมสังเกตไหมว่าข้างหลังเรานะครับผมมีฟองสีทองทองลอยอยู่นะผมเทพอยู่ตรงนี้นะเทพของแมปนี้นะผม เราก็กดตรงพื้นเราตรงนี้ ชึบอ่านี่เห็นไหมตัวสีทองออกมาแล้วครับผมแล้วก็เข้าไป แค่นี้นะครับผมเราก็จะเจอเจ้าเทพธาตุดินตัวนี้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะจับมันได้เลยนะครับผมแต่ว่าผมมีแล้วเนาะ ผมก็จะตบมันเลยแล้วกัน เปี้ยงเรียบร้อยห้าห้า โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย